สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะก็จะเป็น Brands Experience episode ที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึง
แบรนด์ Michael Kors กันนะคะ ซึ่งเป็น American brand ค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Trips in My Memory นะคะ ช่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยวช้อปปิ้งไลฟ์สไตล์แล้วก็sharing เรื่องราวต่างๆ จากประสบการณ์ของ Knot นะคะ ก็จะพาทุกท่านเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ ก่อนอื่น ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดให้กันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ Knot กลับมาจากภูเก็ตนะคะ
ก็ไปได้
ก็กลับมาปุ๊บเราก็เดินไปที่ Central Embassy ค่ะ
หนึ่งส่วน
เราก็เดินเข้าร้าน
พอไป EC
Michael Kors นะคะ ก็ได้ถุงใบนี้กลับออกมาค่ะ
พอดี
เดี๋ยวจะเปิดให้ดูกันนะคะว่าข้างในใบนี้มีอะไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เซลล์ของร้านเสื้อผ้าคือแบรนด์ Michael Kors เนี่ยเขาค่อนข้างจะมีการเซลล์ที่บ่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ Michael Kors นะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักแบรนด์นี้กันก่อนนะคะ Michael Kors เนี่ยค่ะเป็นแบรนด์ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์อเมริกันนะคะดีไซเนอร์ก็คือชื่อ Michael Kors เลยนะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์เองนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ะต้องบอกว่า บริษัทของ Michael Kors เนี่ยค่ะเขารวมกับ Jimmy Choo แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งค่ะ
อืมก็คือ
รวมกัน
ของ
ตั้งชื่อว่า Capri Holdings นะคะ
เมื่อ ก็
ซึ่งก็จะมีเสื้อผ้าแฟชั่นต่างๆ มากมายให้เราได้ซื้อหากันนะคะ
จะใส่ไป ตรงนี้
Michael Kors นะคะ ไม่ใช่ Luxury Brand นะคะ แต่ยังเป็นเรียกว่า High end brands นิดหนึ่งนะคะ ราคาก็อาจจะประมาณหมื่นต้นๆ หรือ ช่วงเรียกว่าหมื่นหมื่นนิดๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังพอเรียกว่าจับต้องได้นะคะ เสื้อผ้าของเขา cutting ค่อนข้างดี sizing ดีนะคะ Knot ใช้เสื้อผ้าของ Michael Kors มาหลายชุดแล้วนะคะ ก็เรียกว่าคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ไม่ค่อยล้าสมัยนะคะ สามารถใช้ได้ทุกโอกาสค่ะ น้องๆที่พนักงานที่ร้านก็บริการดีใช้ได้เลยนะคะสำหรับแบรนด์ Michael Kors ในประเทศไทยนะคะ ก็จะมีแค่เสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีกระเป๋ามีรองเท้าของผู้หญิง แล้วก็จิวเวลรี่ของผู้หญิงเท่านั้นเองนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ Trips in My Memory ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ